บทสวดวิลูปเคคันธปริตวิลูปะเคหิปปเมเม αι ตังเมตังเอลาปเทหิเม αι, ับพยาปุตเตหิเมเม αι ตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทเกหิเมเม αι ตังเมตังทิปาทเกหิเม αι, จตุป,ปะเทหิเมเม αι ตัง เมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทโกมามังจตุปะโทหิงสิมามังหิงสิพหุปะโทสัพเพสัตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเกวลาสัพเพพัทานิปัสสันตุมากินจิปาปามาขมา อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธรรมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณะวันตานิสีลิงสปานิอหิวิตจิกาสตปาปีอุณนาภีสารภูโมสิกากตาเมลคากตาเมปาริตาปติกมรนตุภูตานิโสหังนโมภคะวะโต นมโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธ,ธานัง